นี่ค่ะ สวัสดีจ้า คุณยายพามาดูสวนสมุนไพรค่ะ นี่คือต้นอะไรอะคะ ลูกอะไรดกดก ดอกก็ด้วย นี่ค่ะ เนี่ย ต้นใหญ่ด้วย ลูกเต็มเลย เนี่ย เนี่ย นี่ค่ะ นี่ คือ ต้นอะไรอะ ลูกดกดก ลูกเยอะ ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ดู ดู ลูกดก ต้นใหญ่ นี่คือสมุนไพรชนิดไหนนะ มีใครรู้มั่งคะ คุณยายมาดูนี่ค่ะ เนี่ย คุณยายพามาดูมาชมค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ลูกเยอะ เนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย เยอะเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย เยอะเลย มีทุกกิ่ง เนี่ย อุ๊ย ไม่กล้าจับกลัวหนอน <laughs> กลัวหนอน กลัวแมงบุ้งค่ะ แมงบุ้ง กลัว คุณยายกลัว อย่าว่าแต่หลาน คุณยายก็กลัว ออกดอกเยอะเลย เนี่ย ออกดอกแล้วก็มีลูกดกด้วย อืม นี่นะคะ เสียงเพลง โอ้ย เขาไม่ไปทำงานแล้ว มีแต่เสียงเพลง นะคะ คุณยายจะจับ ภาพตรงที่มีดอกเยอะๆค่ะ อันนี้คุณยายว่าจะไปถ่ายอ่างบัว ทำไมเสียงเพลงคลึกครื้นจังเลย โซนโน้นน่ะ โซนที่พักพนักงานนะคะ มันจะเสียงเพลงวันหยุดเหรอ ไม่ใช่วันหยุดนะ ที่จริงคุณยายก็มาออกกำลังกายเลยค่ะ ออกกำลังกายเสร็จ ก็แวะ แวะตรงนี้ก่อน เพราะว่าต้นแปลกๆค่ะ คุณยายก็เลยแวะ เก็บภาพเอาไว้อะค่ะ ดกมาก ต้นใหญ่ด้วยนะคะ เสียงครึกครื้นมากเลยหอเนี้ย หอพักพนักงาน พนักงานในเขตเนี่ย นี่ต้นใหญ่ค่ะดู ออกดอกด้วยนะ ออกดอกแล้วก็มีลูกเยอะด้วย เนี่ย ลูกเขาจะมี เนี่ย ทุกกิ่งเลย เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้สงสัยว่าจะสุกนะ สีสี ออกม่วงๆเนี่ยจะสุกนะคะเนี่ย เหมือนหมากต้องแร่งเลย <laughs> เหมือนหมากต้องแร่ง บ้านคุณยายนะคะ นี่แหละ นี่แหละ ที่เขาว่าบักต้องแรงบักต้องแรง เนี่ย เนี่ย เห็นหรือยังคะ คุณยายว่า คุณยายว่าใช่นะคะ เพราะว่าต้นใหญ่เขา เนี่ย เนี่ยค่ะ โอ้ ลูกเยอะเลยค่ะ อืม มีบ้งแน่ เพราะว่าตัวเออ เออ ต้นเขาอ่ะ ใบเขาจะเป็นหยิกๆหยักๆ เนี่ย มีแน่นอน บุ้ง เสียงนกค่ะ เสียงนก โอเคค่ะ เสียงเพลงมาอีกแล้ว จะได้หรือเปล่าคลิปนี้